อ่าสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องของผมนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับในเกมชิบหายการค้านะครับ ไม่มีอะไรมากวันนี้ก็จะกลับมาเล่นเกมนี้อีกครั้งหนึ่งเพราะว่า คือใน part ก่อนใช่ไหมผมได้ ทำร้านใหม่เว้ย แล้วตอนเนี้ยคือร้านผมหลังหลังจากที่แบบว่าได้ทำใหม่แป๊บหนึ่งอะเกมแม่งจู่ๆย้ายกูจากเหนือลงใต้เลย ตอนนี้ผมอยู่แถวหาดเออพัทยานะครับ ตอนนี้ก็เป็นร้านเดียวที่เปิดตอนนี้แล้วมันไม่มีคน ไอ้พวกนี้มันทำอะไรกันวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสภาพกล่องพวกนี้คืออะไรอ่ะทำไมมันโดนคุยขนาดนี้อ่ะเฮ้ยเดี๋ยว เอามาก่อนจริงๆเกมมันต้องดูโฆษณาแต่ว่าเราเอามาก่อนเอามาเดี๋ยวก่อนหน้านี้คือไม่นานมานี้ผมได้ลองดูระบบหลายๆอย่างของไอ้เกมหานี่เว้ยคือมันจะมีอีกหลายอย่างที่เรายังไม่ได้ลองใช้ก็อย่างเช่นระบบตรงเนี้ยระบบเอ่อห้องสต็อกของแล้วก็การเปลี่ยนชื่อร้านนะเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนชื่อร้านก่อนเอาเป็นชื่อว่า เซล เก้าสิบเก้า เปอร์เซ็นต์นี่ไง ยืนยัน เอ้ามันต้องดูเหรอมันต้องดูคลิปเหรอ กลับมาแล้วแล้วก็เปลี่ยนชื่อไปที่เรียบร้อยเอ้ยลืมเปลี่ยนเน็ตว่ะแป๊บ เฮ้ยแล้วเราก็ต้องเข้าออกเข้าออกใหม่คือเกมนี้นะครับผมมันสามารถเล่นแบบออนไลน์แล้วก็แบบออฟไลน์ก็ได้แต่จริงๆผมแนะนำให้เล่นแบบออฟไลน์ดีกว่านะเว้ยเพราะว่ามันจะไม่มีโฆษณาขึ้นมาแทรกเออ อ่ะ เออก็เป็นอย่างทางการแล้วนะครับผมว่าตั้งแต่วินาทีนี้ต้นไปร้านเราจะชื่อว่าลด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถึงราคามันจะลด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่มันก็เท่าเดิมนั่นแหละราคาสินค้าอันนะเฮ้ยแล้วไอ้พวกนี้คือมาทำอะไรในแคชเชียร์ กดเพื่อโต้ตอบโอ้ต้อง อ่าน่าเรียบร้อยบริการซื้อโอ้ผมมีลูกจ้างแล้วทุกคนทีนี้ก็ไม่ต้องทำเองแล้วอันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไรวะ เฮ้ย ต่อจากนี้นายชื่อว่าเออ โทมัสละกันนะโทมัสโทมัสไอ้นี่มันใช้ยังไงวะเดี๋ยวนะมันไว้ทำอะไรวางอย่าบอกนะนี่ร้านเราขายเอิมไอ้นี่เหรอ กูสั่งมาตอนไหนวะกูสั่งกู <laughs> กูสั่งแก๊สมาตอนไหนวะ ฮัลโหลเอิมช่างมันเถอะแล้วไอ้อีกคนนึงมันไปไหนอ่ะ นั้น เอ่อแล้วหลอดข้างบนนี่คือทำอะไรวะเนี่ยมันใหม่มากสำหรับผมไปหมดเลยเออเอาเป็นว่าตอนนี้เรามีสินค้าอยู่ตรงนี้นะครับผมก็คือตัวของมักกะโรนีดังนั้น ตอนนี้ร้านเราอ่ะผมอยากจะบอกว่าผมซื้อตู้นะครับแล้วก็เชลฟ์แบบยาวมาเว้ย เออซื้อมาแค่นี้แหละแล้วก็นี่เชลฟ์อีกอันหนึ่งที่มาวางอยู่ตรงนี้ นะครับ เออเอาเอาของวางไว้ยังไงดีคือตอนนี้มันยังไม่เป็นหลักเป็นส่วนเลยเว้ยผมยังไม่รู้ว่าผมจะจำแนกสินค้ายังไงดีให้มันเป็นอยู่เป็นส่วนยังไงก็อยู่มั่วๆไปก่อนละกันเนาะอ่ะไปดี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 เอ้ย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  อ่าเรียบร้อยเฮ้ยโทมัสกูฝากของหน่อย ไปกูเปิดร้านแล้วไปละทีนี้กูสั่งของเดี๋ยวให้โทมัสเป็นคนคิดตังค์ชาวบ้านหน่อยยืนบนโต๊ะ เอ่มก็หลังจากที่แบบว่าเราเล่นมาได้สักพักนะครับผมก็จะมีสินค้าใหม่ปลดออกมาเว้ยเนี่ยก็ตอนนี้ก็จะมีพวกนมอะไรพวกนี้สั่งนมเข้ามาก่อนราคาเท่าไหร่วะ แพ็คละสิบสองเหรอโอ้พระเจ้าเดี๋ยวนะมีเงินเท่าไหร่เนี่ยสามร้อยเอ้ยชิวๆซื้อนี่แน่ซื้อนมมาเลย นะทำความสะอาดร้านลูกค้าจะทิ้งขยะในร้านโอ้ my god นี่คือสิ่งที่กูไม่อยากเจอที่สุด ลูกค้าจะมาทิ้งเหรอต่อยแม่งเดี๋ยวนะสั่งของแป๊บ ซื้อน้ำซื้อน้ำน้ำเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆไม่รู้ทำไมเหมือนกันเว้ยแต่จำเป็นมากอ่ะซื้อ โอเคโทมัสทำงานไปนะ กูดูทะเลดีกว่าโอ้ ก็จากใน part ที่แล้วนะครับผมก็จะทำให้เราได้เห็นว่าในเมืองที่เราอยู่นะครับมันค่อนข้างวุ่นวายดังนั้นเพื่อไม่รู้เหมือนกันจู่ๆเกมมันก็อัพมาแล้วก็ย้ายย้ายกูจากภาคเหนือลงมาตรงเนี้ยเออย้ายจากภาคเหนือลงมาอยู่ใต้เลยเนี่ยแล้วทีนี้คือ ชิวๆให้โทมัสมันจัดการของไปเราออกมายืน ชีโบชีเบเอ้ยเดี๋ยวนะของหายไปไหนวะ โทมัสของหายเว้ย แล้วนี่มันทำมาทำอะไรวะเดี๋ยวนะ พี่ทำอะไรกับมันดีวะตั้งราคาก็ไม่ได้ เฮ้ยไอโทมัสมันทำงานดีว่ะซื้อของมาเพิ่มดีกว่า เอ่อ freezer อ๋อมันเป็นอุปกรณ์ดับเพลิงจริงด้วยทุกคนกูจะไฟจะไหม้ร้านเหรอมางั้นซื้อ shelf นี่เลยละกันนะโทมัสวันนี้ไม่มีเงินเดือน อ่ะโทมัสเดือนนี้ไม่มีเงินเดือนให้นะกูไปละ อ่าทีนี้เออสินค้าตรงนี้จะเป็นอะไรวะเนี่ยน้ำ เออ <laughs> มึงได้กินแน่น้ำใบบัวบกเอาไปปุ๊บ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 อ่าเรียบร้อย ทิ้งนี่ก่อนที่ลูกค้าจะทิ้งขยะในร้านกูนี่แหละจะเป็นคนแรกที่ทิ้งก่อนอ่าอันนี้น้ำเหมือนกันเหรอ เปิดตึ๊บเก้าขวดวางปุ๊บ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  เอ่อ ทำไมมันดูไม่เต็มเลยวะปุ๊บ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 อ่ะฮะ นี่ผมไม่แคร์ครับเพราะคนทำความสะอาดไม่ใช่ผม เอ้ยลูกค้า โอ้น้ำแพงจังเลยออกไป ชิวน้ำที่นี่นะถูกที่สุดแล้วไม่มีน้ำที่ไหนหนึ่งดอลลาร์แล้วก็อีกเก้าสิบเก้า สตางค์หรอกนะ โอ้นี่ไงที่มาละไอเทมนม ใครวะเดี๋ยวนะใครวะมึงทิ้งกระป๋องในร้านกูเนี่ยมึงคิดว่ามันเจ๋งมากไหมวะ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ จุ๊บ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 เออจุ๊บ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  อ่าเรียบร้อยเราตั้งราคาหรือยังวะ เชี่ยนี่นิวสินค้าเดี๋ยวก่อนยังไม่ตั้งราคา เฮ้ยโทมัสฝากแป๊บ เอ่อต้องตั้งราคาก่อนใช่ไหม ขึ้นราคาราคามัน ถ้าจะเอาให้แบบขายได้ใช่ไหม เอ่อ ห้าบาทแม่ง สูงสุดเท่าไหร่เออนี่แหละมาดูกันว่าจะมีคน ซื้อไหมนี่ นมที่นี่มันแพง เฮ้ย อืม ปาใส่ลูกค้าได้ไหม นี่แน่เฮ้ยนี่อะไรอ่ะบุหรี่เหรอ ยาย ยายรับไป อ่านี่คือวิธีการทิ้งขยะของที่นี่สินะนี่มันความสามารถแบบเลอมิเลียนสุดโอ้ my gosh ฉันวางของแบบ แบบยาวเมอมาอีกแล้วล่ะทุกคนนะทีนี้เราก็หมุน อุปะ เอ้ยมันเลิศเด้อมันเลิศมันเลิศมันเลิศมาก เอิ่มเอาไว้ไหนดีไว้ชิดกำแพงแล้วกัน วางเลยแล้วกันนะเอ้ยพอเป็นแบบนี้ เอิ่ม ต้องซื้อสินค้ามาเพิ่มแล้ววะรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรจะมาเกื้อหนุนแล้วอะ เดี๋ยวนะหรือไอ้หลอดข้างบนมันแปลว่าหลอดความสะอาดของร้านวะ ร้านกูไม่มีเลยสิโอ้โอ้ my god เชียดของไอ้ไอ้ตัวไหนวะเฮ้ยของร้านเฮ้ยลูกพี่ของร้านมึงอะเอาไปเออ เอ่อ ทิ้งโอ้โห เอออะไรมันใกล้หมดบ้างเนี่ยไม่ได้ดูเลยอ่ะอุ้ยขนมปังโอ้เหลือตรงนี้เยอะเลย อ่าฮะอ่าฮะไอ sugar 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 roll นี่มันสั่งสั่งมาก่อนดีกว่าอีกสักสองสองสองโหล มา sugar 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 roll อยู่ไหน อ่านี่ไง sugar sugar roll จัดไปดิ เอ้ยมา ร้านยังไม่มีของอะไรเยอะแยะเลยอยากให้เธอนึกถึงในวันอยากให้เธอนึกถึงวันนั้น มันก็ไม่มีใจที่จะได้เธอในตอนนี้มันจะไม่มี ให้เธอได้เคยในชีวิตแต่เธอนึกได้วันอยากให้เธอนึกถึงได้ ภูมิใจกับชื่อร้านว่ะลดแม่ง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าสินค้าแพงสุดๆเฮ้ยยังไม่เห็นมีใครซื้อนมเลยอ่ะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวสงสัยต้องไป drop ราคามันก่อน เจ๊อย่าบ่นเจ๊ เฮ้ยซื้ออะไรอ่ะ เอ้า ไอ้เปรตนี่ ฮันแน่ ฮันแน่ไอ้เปรตนี่มึงเอาขยำไปเลยนะ ฮันแน่เฮ้ยลืมเฟรนช์ฟรายเหรอเพื่อน มันไม่เห็นจะเลอมิลเลียนเลยวะ เฮ้ยนายไอ้ไอ้โอ้โห อ้าวเข้าไปหอมแก้มมันเลยละกันไหนเออหยุดบ้างหยุดบ้างหยุดบ้างเออปิดบ้าง โทมัสไม่กินข้าวเออขยันเลยขนาดนั้นวะ อยากได้คนทำความสะอาดเพิ่มอ่ะ แล้วไอ้ไอ้หนุ่มอีกคนมันหายไปไหนเดี๋ยวลดราคาไอ้นมก่อนรู้สึกว่านมมันจะ มันจะแพงเกิน มันจะแพงเกิน อ่าลูกค้าลดให้ก็ได้เหลือสามบาท เอ่อสลึงไทยห้าสิบห้าสิบสตางค์ อ่ะโอ้โห เข้าเนื้อสุดๆมา แฟป่ะนี่ไง เออนี่นี่นี่ขายด้วยกันเลยขายด้วยกันเลย ซื้อโอ้ my god เงิน เงินมันเกินอ่ะอ่ะลดลดไอ้ตัวนี้ อ่ะได้อยู่ ได้อยู่ มาเปิด เฮ้ยยังมีของเหรอ เอ้าไม่บอกละไอ้โทมัส อืม เออ เรียบร้อยแค่นี้ แค่นี้ก็ยังมีของอยู่ในตู้น โทมัส ฉันอยากจะ หุ้ยมันมีเวลากำหนดด้วยอะ เดี๋ยวนะพันพันพันวิมันเท่ากับกี่นาทีวะ เอ่อหนึ่งวิหกสิบเอ่อห้านาทีสามร้อยหกสิบ เอ่อสามร้อยหกสิบสองเอ่อยี่สิบเอ่อสิบนาที ช่างช่างแม่งเถอะช่างแม่งเถอะน่าจะอยู่อีกประมาณยี่สิบนาทีมั้ง เฮ้ยลาออกแล้วเออยี่สิบนาทีนี่คือลาออกแล้วนะ จะลาออกแล้วหรือเฮ้ยอีกสิบอีกสิบกว่าวิของที่เราสั่งจะมาแล้วล่ะทุกคน นะฮะ คิดว่าไลฟ์วันนี้เอ้ยไม่ใช่ไลฟ์คิดว่าคลิปนี้จะยาวไหมโทมัส โอเคขอบใจตามนั้น เอ่อ ฮะนี่ชูก้าชูการูน อ่า วางตุ๊บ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  อ่าวางวาง shelf นู้นต่อตุ๊บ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 โอเค ทีนี้ เดี๋ยวออกมาเก็บ จุ๊บ จริงๆอ่ะเราควรขายสินค้าที่มันเกี่ยวกับทะเลนะเว้ยอย่างเช่นห่วงยางอะไรพวกเนี้ยแต่เรามาขายเออ แป้งกับเออน้ำมันอย่างเงี้ยน้ำมันไม่ใช่น้ำมันรถนะเว้ยน้ำมันถั่วไอ้น้ำมันน้ำมันถั่วเหลืองอะไรพวกเนี้ย เอ้ยนี่วางวางตรงนี้บ้าง ไม่ได้ เอ้ยเรียบร้อย เดี๋ยวมึงเจอกูไอ้เครื่องเล่นสล็อต เอ่อของหมดแล้วเหรออ๋อยังนี่หว่ามาได้ละมาละมาละ มาละครับไอ้เครื่องกาแฟไอ้เครื่องลดน้ำหนัก เฮ้ยปกติพวก พวกอะไรอย่างงี้เขาไว้ไหนวะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนหยิบมาเดี๋ยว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 ไปวางเชลฟ์ใหม่ดีกว่าไปวางเชลฟ์โน้ตดีกว่า เอ่อ อ่ะวาง เอ๊ะ เออเออช่างมันเถอะช่างมันเถอะมันของประเภทเดียวกัน อ่าอ่าวางวางวาง วาง เชื่อเพลงอย่าง enjoy อ่ะฮะ อ่าฮะวาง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  เอ๊ะ โอ้ โอ้ คือลือโอ้ โอ้คือลือ โอ้ ร้านมีแต่สาว ใครมันมาทิ้ง อะไรหลุดออกมาครับเนี่ย นี่แน่โอ้ สู่ความบึ้งว้านอันไกลโพ้น เอ้ยเวลานี้ออฟฟิศสาวออฟฟิศมา Sugar Dragon อะไรวะวัยรุ่น หมายถึงไอ้นี่เหรอแพงเกินเหรอเฮ้ยชาวบ้านเขาซื้อกันโลละโลละนายเป็นใครวะ เฮ้ยเดี๋ยวนมนมแพงกว่าเอ้ยไอ้ sugar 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 ลูนนี่มันแพงกว่านมอีกเหรอวะพระเจ้าช่วยนี่มันเกิดอะไรขึ้นกับโลกใบนี้กันแน่เอ่อไอ้นี่ วางไว้ตรงนี้แล้วกันเออ โห โย่อย่างชอบเลยว่ะซื้ออย่างเยอะอ๋อ ได้เงินแค่นี้เหรอได้เงินสองร้อยเหรอโทมัสโอ้กูว่าพวกกูแย่แล้วโทมัส ขายกาแฟขายผงกาแฟก่อนตุ๊บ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 นี่เดี๋ยวไอ้ร้านข้างหน้านั่นถ้ามันมาซื้อนะเดี๋ยวจะคิดราคาให้มันเอ่อ บวกไป เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์นี่มันเท่าไหร่เฮ้ยเดี๋ยวนะ อุ้ยเติมเติมเติมของเติมของ ไงโทมัสกูเก่งบอ เอ่อ โห แม่งของตรงนี้แม่งมีแต่ของข้างล่างอะ ชิบหายละต้องซื้ออะไรมาเพิ่มละ เฮ้ยหยิบมาทำไม เราแย่แล้วล่ะโทมัสโอ้โทมัสมึงเหลือเวลาเจ็ดร้อยกว่าวิเองเหรอโทมัสเอ่อซื้อ ต้องซื้อไอ้นี่หนึ่งไม่ซื้อไอ้นี่หนึ่งไอ้นี่หนึ่งไอ้นี่หนึ่ง เอ่อไอ้นี่หนึ่งไอ้นี่หนึ่งซื้อแม่งให้หมดนั่นแหละเออไปจัดไปเท่าไหร่ไม่รู้ดูเหมือนว่าเกมนี้นะครับผมเพราะว่าสินค้ามันมีน้อยแต่นั้นการจะส่งจะเร็วนะฮะ คือคือมันถ้าเทียบกับความจริงแล้วมันมันถือว่าดีป่าวะ หรือเวลามันเท่ากันวะไม่รู้อ่ะเพราะว่าบางทีของที่แบบว่าอยู่ในโกดังแล้วมันเยอะมันทำให้ขนของนานเพราะเขาอาจจะเช็คโน่นเช็คนี่ก็ได้แต่ว่าไอเนี่ยไม่ใช่ของร้านเรา นะครับผมคนดีจะต้องเอาทิ้งลงถังขยะนะ ครับ เอาไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้มันกลับซื้อมันกลับคืนสู่ธรรมชาติไปแล้วมันถูกรีไซเคิลนะฮะ ดูนะเว้ย เออน่ะไม่ทิ้งไม่ลงอุ้ยมีอีกสองอย่างแล้วใครเอามาโยนเนี่ยเฮ้ยโทมัสมึงไม่ดูเลยวะฮัลโหล เอิ่ม เอิ่มวางวางไว้นี่ก่อนแล้วกันตึบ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 เอ้ยโอเชลแม่งมีของเต็มไปหมด เออนี่ไม่เปิด มาไงครับเนี่ย โอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่มาขนมปังขึ้นลา เอ้ยเอ้ยหยิบมาอันหยิบมาอันเออวางวางบนเชลฟ์นี่ให้มันพอมีอะไรให้มันพอมีอารยธรรมอะไรบ้างโอเคขนมปังขึ้นลา เอ้ยเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยอะมาละเก้าห้าเก้าห้าทอดไข่ปะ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  เออนะเก้าห้าทอดไข่หมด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  อันนี้คืออะไรเฮ้ยน้ำโค้กเออ จัดไปดิ เดี๋ยวนะเชลฟ์ไหนว่างบ้างเอ้ยมันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้ อ่ะ นี่มันน้ำสปายนี่หว่าโอ้มาแล้วเมื่อกี้มันบอกเป็นโค้กอ่ะโอ้แล้วไซส์อย่างใหญ่อ่ะนี่มันใหญ่มากๆเลยนะ เอิ่มแอบทิ้งไว้ตรงนี้โทมัสดูแลของด้วยเฮ้ยเราเปิดได้หรือยังอ่ะอ๋อมันบอกยัง เอ่อตั้งราคาก่อนไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้เปรตนี่ เอ่อตั้งราคา โซดาเอ่อ คือตามหลักแล้วอะ ไข่เนี่ยไข่มันยืนค้ำหัวกูเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเรื่องมันเป็นอย่างนี้นะครับพี่แจ๊ด ที่เขาเดินมาลูบไล้ผมแล้วเขาก็จากไป นี่มันไม่ ของใครวะเอ้ย เอาแช่เอาเอากลับไปแช่ตู้เย็นดิ เฮ้ยเฮ้ยถ้าเราถ้าเรา ดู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  เฮ้ย เกมนี้แม่งมีฟิสิกส์ว่ะ เฮ้ย เฮ้ย มันจะหยุดตรงไหน มันจะหยุดตรงไหน เออ หยุดแล้วว่ะ โอ้โห เหลือเชื่อ เฮ้ย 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 เดี๋ยว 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 ไอ้เชี่ยโทมัสมันทิ้งแม่งมั่วแม่งซั่วไปหมดเลยว่ะ เออ นี่น้ำมันเก้าห้า เก้าห้าเต็มถัง ปึ๊บ โทมัสมีเวลาอีกเท่าไหร่วะ ใช่ไหมแล้วโทมัสแม่งเหลือเวลาอีกห้าร้อยวิ โทมัสก็จะจากจากเราไปแล้วนะฮะ ปึ๊บ แหม วาง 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 วางให้พอมีอะไร วางให้พอมีอะไรบ้าง โอเค ปั๊บ ทิ้ง ยังไงต่อ ยังไงต่อ ปึ๊บ มา เออ กะทิ้งอย่างเดียวเลย ไม่ขายแม่งแล้ว อ่า นี่นี่ อันนี้จะเป็นเซตอาหารเช้านะฮะ ปั๊บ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  เออ ไอ้ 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 ไอ้นั่นน่ะ ไอ้ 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 เขาเรียกว่าอะไรวะ ไอ้ ไอ้ซี ซีเรียส ซีเรียลเนี่ยมันอยู่ไหนวะ อ๋อ อยู่นี่ วาง ปั๊บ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  เอ้ย วาง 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 ปั๊บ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  นี่ ตรงนี้จะเป็นเซตอาหารเช้านะครับผม แบบว่าเดินเข้ามาแล้วหันตรงนี้ก็จะเจอเซตอาหารเช้าเลย present ให้ใครเนี่ย เชี่ย โอ้ my god ลูกค้าท้องผูกแล้วแม่ง อ๋อ อ๋อ ไม่ใช่ขวด โอ้ย เชื่อใจหายใจคว่ำเบิด เอิ่ม เอ้ย มีใครซื้อ แล้วนี่ใครเอาอะไรเนี่ย นี่คืออะไรเนี่ย เออ คิดแคท คืออะไรวะ อืม แกเป็นใครไม่รู้แหละ แต่แกกล้ามากที่มาทิ้งขยะในร้านฉัน ฉันจะจำหน้าแกไว้ ซิ่งยิ่งกว่านี้ ขายน้ำมันแม่ง จะไปสุลต่าน เออ ซื้อ ซื้อห้าแพ็ค จัดไปดิ โอ้ ของชิ้นเดียว enjoy ครับ โห แล้วมึงจะเรียงกันให้เป็นอย่างนี้ทำไมอ่ะเดี๋ยวที่ ไม่อยาก ไม่อยากแกะออกมาเลยว่ะ มาตั้งราคานมใหม่ดีกว่า นมมันไม่ออกเลยว่ะ อย่างนี้เหลือ เหลือสาม สามก็ได้ เอาเป็นว่าวางตรงนี้ เอ้ย พอมี พอมี มันพอมีของอยู่ เอิ่ม <laughs> พระเจ้าช่วย มีแต่เก้าห้าทอดไข่ได้ทั้งนั้น ตุบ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 เอาไปเก้าห้าทอดไข่ เอ้ย เอ้ย ทำได้อยู่นี่หว่า โทมัส โทมัสเหลือเวลาเราอยู่เวลากับอีกเท่าไหร่เลยปะ โทมัสอยู่กับเราอีก เออ น่าจะอีกหกนาทีนะฮะ ไม่งนับ นับถอยหลังเป็น color timer เลย อือหือ อือหือ วาง ปั๊บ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  อ่า ตุบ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 ผมขอเอาเก้าห้าทอดไข่มาวางก่อน ร้านแม่งอย่างเฟ้อ เฟ้อน้ำมันสุดๆ เอิ่มเฮ้ยนี่น้ำมันควรวางตรงนี้ด้วยเดี๋ยวมันไม่มีของตึบตึบตึบ อ่ะฮะ อ่ะฮะ แล้วก็ เอิ่มอุ้ยข้างหลังไม่ไม่มีของอะไรเลย อ่ะ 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 เอาไป เอาไปโลด เอาไปอ่ะแค่นี้ก็มีของละโอเค เอ่อ เอ่ออันนี้อะไรโอ้บุหรี่ นี่มันนิสัยของคนไม่ดีนะครับขี้บุหรี่เอาไป เฮ้ยลงถังได้ไงวะ โทมัสขอขอคิดตังค์บ้างได้ไหม โทมัสขอขอคิดตังค์ได้ไหมมีแคชเชียร์แล้วไหนวะ เอ โทมัสตอนที่มึงมาสมัครกับกูมึงทำยังไงวะโทมัส โอชิบหายแล้วโทมัสแม่งอยู่กับเราอีกสามนาทีจริงด้วยสั่งของดีกว่า ว่าแต่มันปลดล็อกอะไรก่อน มันปลดล็อกอะไรก่อน อ่าซื้อไปแล้วซื้อไปแล้วโอ้ร้านนี้สุลต่าน โอ้ยน้ำมาน้ำเปล่าหมด โอ้ไม่นะ ชิบหายแล้วลูกค้ากูคอแห้งแล้วลูกค้ากู ลูกค้ากูคอกลายเป็นเกลือหมดละ โอ้ซื้อยี่สิบเออซื้อสี่มาเลยโอ้น้ำแพ็ค ชิวๆธุรกิจขายน้ำเป็นอะไรที่แบบว่า so good man สำหรับผมมากเลยเว้ย โอ้ไม่นะโทมัส โอ้โหแล้วกาแฟ บ้าเอ้ยมันขายดีขนาดนั้นเลยเออ โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god เอ้ยอะไรมันมาโผล่หน้าร้านกูอีกแล้ววะ โอ้ my god โอ้ my god โทมัส ได้แคชเชียร์มากกว่าซึ่งโทมัสมัน ไม่ โทมัส โอ้ไม่โทมัสแม่งไปแล้วทุกคน โทมัสเขาไม่อยู่กับเราแล้ว เฮ้ยอ๋อมันจ้างตรงนี้นี่หว่าเอ้ยเปรตเอ้ยโทมัสมาดิ เออ แอบโทมัสมึงก็คิดถึงกูละสิคือมันจะอยู่ห้านาทีเว้ยทุกคนเหรอวะเหมือนเมื่อกี้มันบอกอยู่ห้าวันห้าวันมันคือกี่นาทีของอันนี้วะ มันเฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะ โอ้นี่น้ำนี่น้ำนี่น้ำอะไรเอ่ยนี่มันน้ำเปล่าปะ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  อ๋ออ๋อนี่นี่นี่ coffee medium นี่ โอ้ยเดี๋ยวนะค่าจะส่งเท่าไหร่วะ สิบเจ็ด สองอันเจ็ดสิบเจ็ด เดี๋ยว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 เราเดี๋ยวเราต้องมาได้ปรับราคากันหน่อยแล้วผมรู้สึกว่ามันอาจจะถูกไปจนทำให้ใครแม่งก็มาซื้อได้ มันจะเกินไปละใครมาเอายาสีฟันมาทิ้งไว้ในนี้วะเนี่ย ขอดูราคามันหน่อยสิ ก็ไม่ถูกนะเว้ย อ๋อไม่สิ อ๋อเราขายมันในราคา เก้าเก้าเก้าจุดเก้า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  นี่ ขยับแม่งขายดีนะเก๋อหมันไส้วะไม่ชอบอะไรที่มันขายดีขึ้นแล้วเว้ย เออ เฮ้ย เราสามารถมาตรงนี้ได้แล้วว่ะทุกคน โอ้ย อะ โดนมุกเกนอีกละ เนี่ยกูไปต่อไม่ได้เลยเนี่ยไล่กูเปิดมาตรงนี้ทำไม เอ๊ะ แล้วจะให้ผมมาตรงนี้ทำไม เอ๊ะ ถ้าคุณจะทำอย่างนี้ เฮ้ย หรือเราสามารถสั่งของแล้วไปขายของข้างนอกได้บอกว่า แล้วให้ลูกค้าเดินเข้ามาไง โอ้ คิดว่ายังไง เฮ้ย น้ำอัดลมจะหมดแล้วอ่ะ แย่ละ สงสัยต้องสั่งน้ำเพิ่มหรือเปล่าวะ แล้วเมื่อไหร่ของเรามันจะขายถึงพันหนึ่งสักทีเนี่ย ลูกค้าทั้งวันเข้ามาอยู่แค่นี้ เซลล์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ <coughs> เฮ้ย แพ็กเกจคู่ส่ง เฮ้ย แพ็ค แพ็กเกจถูกส่ง มา หลังจากที่เราไม่ส่ง เอ้ย ไม่สั่งของมาสักพักหนึ่งนะครับผม เพราะว่าเราตั้งใจจะซื้อไอ้ตู้แช่ใช่ไหม ทีนี้เราก็เหลืออีกอยู่ สี่สิบ บาท อ่ะ เดี๋ยวเราจะได้ตู้แช่มาแล้วนะครับ โทมัสเลย โอ้ ชิวๆ อีกยี่ ผมอยากได้อีกสิบห้าบาท ผมอยากได้อีกสิบห้าบาท คุณมีอีกสิบห้าบาทไหม เอ้ย ได้ละ มาทีนี้แหละ จบ ตู้แช่ กูต้องมาแล้ว กูถอยเลยแล้วกันนะ โทมัส เดือนนี้ไม่มีเงินเดือนมึงนะ กูไปซื้อตู้แช่แล้ว ก็สำหรับวันนี้ในเกม เอ่อ ชิบHายการค้าของเรานะครับ ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกัน เพราะว่าใน part หน้าเดี๋ยวผมก็คิดว่าคงจะมีอะไรให้เยอะ ให้ไอ้มาร์คทำเยอะกว่านี้ เอ้ย มึงใครวะ มีอะไรให้ตัวของ เอ่อ ไอ้โทมัสทำอะไรเยอะกว่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมีการตกแต่งร้านอีกนิดหน่อยนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าไลฟ์หน้า บ๊ายบายจ้า